ตุ๊กแกค่ะ บ้านฉันเอิ้นกับแก้ กับแก้ บางคนก็เรียกอีหยังกัน ก็เรียกกับแก้นะ กับแก้นะคะ กับแก้นี้จะมีหลายสีมากนะคะ เป็นสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ลักษณะผิวที่น่าขยะแขยงขรุขระแบบนี้นะคะ พบได้ทั่วไปตามบ้านคนค่ะ กับแก้นี่นะคะ เป็นสัตว์ที่มีความดุร้ายนะคะ กัดใครเข้าไปแล้วนะคะ โดยมีความเชื่อว่าถ้าฟ้าบ่ฮ้อง ปากกะสิบ่อ้า กัดจั่งซี้สิบ่ออกเลยนะจ๊ะ กับแก้นะคะ จะมีหลายสีมาก ไม่ว่าจะเป็นสีเดา สีเดา <laughs> สีดำ สีเทา หรือสีฟ้าอ่อนนะคะ อะไรก็สิมีเป็นลายเป็นจุดส้มๆ ทั่วตัว สามารถปรับสีผิว สีมันน่ะได้ตามสภาพของสิ่งแวดล้อมที่อาศัย เว้าง่ายๆ คือ จะแม่นเปลี่ยนสีปานกับแก้เนาะ อันนี้ก็คือกับแก้ยังไม่ลอกคราบ ฉันจะกินเธอ เธออ้าปากมาสวบฉันเดี๋ยวนี้ จะกินฉันบ่ ฉันกินเธอก่อนเลย เธอบอกว่าถ้าเธอไปสวบใครแล้วนะ เธอถ้าไม่รอฟ้าฮ้อง หมาก็มาเห่า ฟ้าบ่ฮ้อง เธอสิบ่ยอม คายมันออกแม่นบ่ ส่วนฉัน ฉันสิสวบหัวเธอเลยจ้ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะคะ <laughs> เก่งเนาะ ทำได้แล้วเนาะ ฉันสวบเข้าไปแล้ว ปากก็อย่าว่าปากเถาะ แซ่บตั๊วล่ะ เป็นหวานๆ เป็นบัตเตอร์เค้ก อร่อยดี กับแก้ตัวนี้ในราคา 890 บาทนะคะ อยู่ซื่อๆ ข้อลอดแค่แรกไปไม่ได้นะคะ ต้องสั่งทำนะคะ ลง หิว เฮ้ย คือเขาเฮ็ดจั่งใดวะ มันจุดๆ นะ หาง กินหางบ่ ตีนคือลักษณะตีนเนี่ยเหนียวหนึบนะคะ ตีนกับแก้ ส่วนตีนอันนี้ก็เหนียวหวานอยู่ หวานทั้งตัวจ้ะ ขาหลุดบ่ เหียนเลย <laughs> บ้า ขาหลุดอีกบ่ เก่งบ่ เก่งกว่าฉันบ่ โอ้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  กับ แล้วมันก็จะมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า กับโก้ กับแก้ กับโก้ <laughs> สวบตามัน เห็นไหม ตอนเห็นไหม แลบลิ้นเข้าไป สามารถ วิธีการเอากับแก้นะคะ แถวนี้นะคะ ถ้าจะเป็นอำเภอนาหว้า จังหวัดนครพนมนะคะ จะขึ้นชื่อในเรื่องตุ๊กแกมากนะคะ เป็นหมู่บ้านของตุ๊กแกนะคะ เขาจะเอาไปส่งพุ้นต่างประเทศนะ ลอกหนัง แต่ตัวนี้เราไม่ได้ลอกหนังนะ เรากินแบบสดๆให้ดูเลยค่ะ ไม่ลอก หนังไม่ลอกค่ะ แต่ตรงนั้นเขาจะลอกหนังแล้วก็ตากแห้ง แล้วก็เอาส่ง เอาไปส่งประเทศจีนพอแล้วไหม อันนี้ไม่ลอก เราก็สวบเข้าไปได้ค่ะ กับแก้ จะไปกลัวอะไร เห็บหมาเรายังกินมาแล้ว ภาษาอะไรกับกับแก้สด ตุ๊กแกสดๆ ฉันก็จะกิน <laughs> หัวกันเลย <laughs> ฉันก็อยากหัวฉันแหม การแสดงคักเด้เนาะ ผู้บ่เบิ่งก็สิว่าคือฉัน ว่าให้ฉันว่าฉันกินเห็บหมาอีหลีพะนะ เห็บหมาใหญ่ปานนั้นน่ะเด้อ หมาตายหมดปัดโลกเลย บ่เหลือจ้ะ บอกก่อนโลด นึกถึงหลักความเป็นจริง เธอดูหนังใกล้ๆ เหมือนไหมเธอว่า ฉันกินหัวมันแล้วนะ เธอว่าฉันเก่งไหม ขนาดหัวมันฉันยังไม่กลัวนะ เธอดูท้องมันสิ เธอดูท้องมัน เธอจะเอาแป้งมาลูบมันไหม จะเอาแป้งมาลูบหาเลขไหมนี่ ท้องมัน เห็นขามันไหมนี่ หางมันไหม เธอจะไปลูบตรงไหน จะแป้งมาลูบมันบ่ หัวมันฉันสวบกินหมดแล้วนะ อย่ามาท้าฉันนะ เอาแป้งมาทาท้องมานี่ ขี้คางคากเนาะ อันนั้นเนาะ กับแก้กับแป้งมาทาได้ ทา 890 ทาหาเลข ขูด ไอเดียดีมากสำหรับร้านที่ทำมานะคะ ร้านอื่นเนี่ย เจ้าเห็นเขาทำเนี่ย เจ้าก็ลองไปทำดู มันไม่ได้ยากอะไร เห็นบ่นี่ แค่มี เขาก็จะมีเทคนิคการปั้นที่อันนั้นอยู่นะ คือกับหัวมีครีเอทอะนะ ไอเดียเลิศมากนะคะ สามารถสร้างรายได้ได้ อย่าไปอะไรมากมายกับ มันก็เป็นเค้กอะนะ เค้กที่เกิดไอเดีย จะเป็นรูปกับแก้นี้ หรือจะเป็นรูปอย่างอื่น อาจจะหน้าตาที่ไม่ได้สวย เป็นทุเรศ เป็นอะไรก็ช่าง แต่มันก็สามารถสร้างมูลค่าเพิ่ม เพิ่มมูลค่าให้กับสิ่งนั้นได้ เหมือนเค้กปกติ 100 200 300 สามารถซื้อได้โดยแบบ ถามว่าคิดเยอะอะไรไหมก็ กว่าเขาจะได้ทีละตัวนะ กว่าจะเป็นอย่างนี้ กว่าจะเอามาให้คุณดูได้ ใช้เวลานะคะ เหมือนงานศิลปะอย่างหนึ่งนะคะ เป็นงานศิลปะอย่างหนึ่งได้เลยนะคะ ลองเบิ่ง ร้านอื่นก็ลองดูนะคะ เขาบ่สงวนลิขสิทธิ์ดอก เนาะ แม่นบ่ เอ้ย กับแก้ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาติดตามรับชมกินแซ่บแบบนัวๆ ค่ะ มื้อนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ